โอ้โห โอ้
เตรือ
ย
สาเหตุที่ต้องรอขนาดนี้เพราะว่าเรากดโคลนวอลแล้วไปได้ฟอเรนติโนเป็นอีกตัวหนึ่งในเกม RoV ที่เราไม่ชอบเล่นเลยหนึ่งก็คือเล่นแล้วมันเวียนหัวสองก็คือตัวมันไม่น่ารักเลยนะคะ มีหนวดเกมนี้เราก็เลยตัดสินใจว่าเราจะตีบ้านอย่างเดียว คือต่อให้ลำได้ก็ลำได้แบบมั่วๆแบบเนี้ยแล้วนี่จะปาดอกโดนกี่โมง
ว้า
เออ
น่ารักที่ไหม
เล่นไปสักพักก็เอาวะนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการเก็บฟอเรนเม็ดส้มก็ได้ เก็บไปท้อไปนะคะ กลับมาตีบ้านอีกรอบแล้วอยากจบเกมเร็วๆอะแล้วเนี่ย fight นัวๆแบบเนี้ยยังไงดอกก็ต้องโดนอยู่แล้วป่ะอยู่กันเป็นกองๆเอาไว้อย่างน้อยก็ได้กลับมา2ตัวแล้วโคลนวอร์เกมเนี้ยมันเล่นนานมากๆเลยเว้ยเป็น 20 นาทีแล้วว่าตอนเนี้ยนี่มันเรียบร้อยหน้าบ้าน fighter คงไม่ใช่ทางของเราต้องงัด item ในตำนานมาใช้ไหนลองทักทายฝั่งตรงข้ามหน่อยดิเปิดด้วยหนูว่าฟอเรนเป็น mage เล็บเจลพอเปิดเสร็จก็มาเปิด ulti รำเขาต่อแต่ก็แน่นอนค่ะว่าเรารำมั่วเหมือนเดิม พวกเธอดู damage สีม่วงนั่นสิแววมาดีป้าทีมตรงข้ามมาตุย5ตัว ทุกคนเรื่องเลวร้ายมันก็ได้เกิดขึ้นเว้ยคือเรามี creep ก็จริงแต่ว่า creep ฝั่งตรงข้ามตีแรงมาก คือตีไม่ได้อยากจบอะแต่ creep จะตีหนูตายอะเล่นพิมพ์คุยกับฝั่งตรงข้ามแบบนี้ก็ค่อยสนุกหน่อยนะคะ ผ่อนคลายขึ้นมานิดนึง กดคอนวอลได้ฟอร์เรนทีมเรามันก็ต้องมีคนเล่นเป็นบ้างใช่ปะมันก็มีคนนึงเก็บ triple kill ไปแล้วก็เลยพิมพ์บอกเขาว่าพี่ช่วยรำอีก2ตัวให้หน่อยได้ไหมคะเดี๋ยวหนูตีป้อมให้ทีมเรามีคนเล่นเป็นแค่2คนนะคะ อีก3คนก็คือไม่เป็นเลยพูดจริงๆว่ามันแพ้ที่ creep จริงๆเว้ย พอเขาเก็บได้ตัวหนึ่งแล้วเราก็ขอว่ารำอีก4ได้ไหมคะ หนูรอตีบ้านให้ค่ะ 40 นาทีกับการเล่นฟลอเรนติโน เอาวะ อย่างน้อยมันก็ต้องได้อะไรกลับไป เราตัดสินใจหัดลำเลยนะคะ แต่แบบมันก็ได้แค่2ดอกอะนะ หัดใช้ combo แต่ก็ได้แค่นี้แหละค่ะ จนสักพักเราก็ลำได้ครบ 3 ดอก เก่งแต่กับ creep เนี่ยแหละ แล้วดูใน minimap เดี๋ยวจะจบบ้านแล้วต้องพิมพ์บอกความสำเร็จสักหน่อย จากต้นเกมที่รำไม่เป็นเลย ตอนนี้รำเป็นแล้วนะคะรำ creep นะ คนยังรำไม่เป็นเขาดาวรอป้อมแตกนะคะ เกมนี้ก็เรียบร้อยแพ้